สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง ภายใต้หัวข้อ Beyond Assessment Driving Education Change ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาไทยด้วยกลไกการประเมินค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลินทิพรวรินทร์วัชระโรจน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า บทบาทของการประเมินเพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพการศึกษาไทยนั้น การประเมินคุณภาพไม่ได้เป็นเพียงการตรวจสอบ แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย ที่จะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียน ครู และระบบการศึกษาไทย ให้ก้าวทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มุ่งใช้ข้อมูลเป็นฐานในการพัฒนาการศึกษา ทั้งนี้ สมส.ไม่ได้เป็นเพียงผู้ประเมิน แต่ยังเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ ที่ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการในการผลักดันนโยบายการศึกษาไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานสากล โดยได้ตั้งเป้า สี่ เรื่องหลักที่ สมส.จะต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ระบบสถานะสถานศึกษาที่ดี เพื่อเป็นต้นแบบนำไปขยายผล สอง วิเคราะห์ปัญหาเชิงลึก คือการทำความเข้าใจปัญหาคุณภาพการศึกษาแต่ละพื้นที่ แต่ละกลุ่มเป้าหมาย เมื่อเข้าใจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ก็จะตอบโจทย์การพัฒนาการศึกษาในภาพรวมของพื้นที่นั้นๆได้มากขึ้น อีกทั้งสามารถบูรณาการกับชุมชนและคนในพื้นที่ได้ด้วย สาม กำหนดนโยบายให้ตรงจุด ตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของสถานศึกษา สี่ ติดตามและประเมินผลใช้ข้อมูลเพื่อติดตามความก้าวหน้า และปรับปรุงนโยบายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
การประเมินเนี่ยไม่ว่าในมิติไหน โดยเฉพาะมิติด้านการศึกษา การประเมินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งทำให้การขับเคลื่อนนโยบายการศึกษามีคุณภาพมากขึ้น เพราะในฐานะที่มันเหมือนเราเราอยู่ในบ้าน เราส่องกระจกอยู่ในบ้าน และไม่มีคนอื่นมาช่วยสะท้อน เราอาจจะไม่เห็นมุมมองที่แตกต่าง สมส.ก็มีหน้าที่แบบนั้น คือหน้าที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหา เพื่อให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายกับสถานศึกษา แต่มันไม่ใช่การสะท้อนเพียงแค่ให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย การทำงานของสมส.มีการเก็บข้อมูล มี Data ที่นำไปสู่การให้ข้อเสนอแนะแบบมีสมมติฐานที่ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยอยากให้มองการประเมินในเชิงบวกก่อน แล้ววันนี้ที่ต้องชัดเจนที่สุดก็คือบทบาทของสมส.เราไม่ได้เป็นผู้ตัดสิน แต่เราเป็นผู้ให้ข้อเสนอแนะ เราไม่ได้เป็นผู้ให้คุณให้โทษ แต่เราเป็นพี่เลี้ยง เป็นโค้ชที่ทำให้การศึกษาของไทยดีขึ้น นี่คือบทบาทที่เปลี่ยนไป เพราะตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีของการทำงานของสมส ตัวสมสเองก็มี การปรับเปลี่ยนตัวเอง ก็ประเมินตนเองจากการโดนคนอื่นประเมิน ถูกเสียงสะท้อนเช่นเดียวกัน ดังนั้นบทบาทของสมสที่เปลี่ยนมาเป็นผู้ให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย เป็นโค้ชให้กับสถานศึกษาเนี่ย ก็เพราะเข้าใจในบทบาทของตนเองมากขึ้น นี่คือมิติใหม่ของสมสในวันนี้ค่ะ
ด้านศาสตราจารย์ดรองอาจ นัยพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนหรือสมสได้กล่าวว่าการจัดประชุมครั้งนี้เป็นเวทีนโยบายสาธารณะที่จัดขึ้นเพื่อประกาศเจตนารมณ์ก้าวใหม่ของการประเมินคุณภาพซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนบทบาทของสมส จากผู้ตัดสินคุณภาพสู่การเป็นผู้ผลิตข้อมูลคุณภาพที่สะท้อนสภาพจริงของระบบการศึกษาไทยเพื่อให้สามารถนำข้อมูลไปใช้เป็นฐานในการกำหนดนโยบายเชิงระบบได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพโดยเน้นย้ำว่าการประเมินคือเครื่องมือเพื่อพัฒนามิใช่ภาระของสถานศึกษาพร้อมทั้งใช้เทคโนโลยี เอ ไอ และ Machine Learning ในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก สร้างแดชบอร์ด Interactive เพื่อให้ผู้บริหารเห็นภาพรวมการศึกษาได้อย่างรวดเร็วและชัดเจน
เอ่อตอนนี้นะครับเอ่อได้มีการประเมินสถานศึกษามาได้มากพอสมควรนะฮะใกล้จะครบเป้า
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง นะครับเอ่อในปีหน้าก็จำนวนก็ประมาณนี้นะครับเอ่อใกล้สิ้นปีงบประมาณเนี่ย เรายังมีการประเมินใน หลังจากเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีสถานศึกษาอีกจำนวนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานศึกษาบางแห่งจริงๆต้องถูกประเมินแล้ว
ค่ะ
ในแนว พรมแดนกับประเทศกัมพูชาซึ่ง
ค่ะ
มีสถานการณ์
ค่ะ
ความไม่สงบตอนนี้นะฮะก็กำลังจะประเมินหลังจากเหตุการณ์สถานการณ์ดีขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นสถานศึกษาในช่วงท้ายที่เราจะประเมินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่แน่นอนรูปแบบที่เราคิดว่าสะดวกในวันเมื่อสัก
ค่ะ
สองถึงสาม ปีที่แล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังเร่งพัฒนาให้สะดวกมากยิ่งกว่านั้น
ค่ะ
โดยให้สถานศึกษาป้อนข้อมูลตั้งแต่ต้นทาง
อืม
นะครับเอ่อเราพัฒนาไม่เคยหยุดเลยนะฮะเราหวังว่าต่อไปภายข้างหน้านะฮะสถานศึกษาสามารถป้อนข้อมูลโดยไม่ต้องทำเล่มรายงาน
อืม
สามารถป้อนหลักฐานลงไปในแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ที่เรากำลังกำลังเร่งพัฒนาเลยตอนนี้กำลังเริ่มกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นสถานศึกษาแรก
ค่ะ
ที่ข้อมูลต่างๆจะไหลมาตั้งแต่ต้นทางที่สถานศึกษามายัง ต้นสังกัดคือสอส
ค่ะ
และหลังจากนั้นข้อมูลจากสอสจะไหลมาจากมาถึงสมสเลย แล้วการจัดรูปเล่มรายงานที่เป็นภาระต่างๆเนี่ยเราจะไม่ได้ดูตรงนั้นนะฮะจะมีการฝังตรึงปัญญาประดิษฐ์เข้าไปในแพลตฟอร์ม เพื่อช่วยสถานศึกษาสามารถประเมินก่อน นะครับที่จะส่งข้อมูลมายังต้นสังกัดครับ
อาจารย์คาด